สวัสดีครับ ต้นไม้ต่างถิ่นชนิดหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ทนแล้ง เจริญงอกงามได้ดีมากนะครับ ก็คือต้นนี้ ต้นมะฮอกกานีแอฟริกา พี่น้องเห็นไหมครับ นี่ปีเดียวเองนะครับก็โตได้ขนาดนี้นะครับ เพิ่งจะปลูกปีเดียวเองนะครับ ปลูกได้ปีเศษๆดูช่วงจังหวะที่เขาทอดยอดนะพี่น้องครับ นี่ฮะ นี่ช่วงจังหวะที่เขาทอดยอด นี่ฮะ นี่เขาชลูดมาทีหนึ่งก็ถึงนี่เลยนู่น ถึงตรงนู้นเลยนะครับชลูดไปทีก็ถึงนู่นเดี๋ยวเขาชลูดอีกทีก็สูงเลยนะครับ ต้นสวยใบสวยนะแล้วก็เป็นต้นที่ผมไม่แน่ใจว่าเขาผลัดใบหรือเปล่าดูใบเขาสิครับ สวยงามมากนะครับ เป็นใบคู่นะครับ นี่เป็นใบคู่นะครับเอ่อน้องผมก็เอามาปลูกให้นะครับ พอปลูกแล้วผมถูกใจเลย เพราะว่ามันสวยมากพี่น้องครับ เป็นไม้ต่างถิ่นก็จริง แต่ว่าจะเป็นไม้อะไรก็ตามที่มาปลูกแล้วเขาเจริญงอกงามได้ ผมถือว่าดีแล้วนะครับ ส่วนเนื้อไม้เป็นแบบไหน ผมก็ยังไม่รู้ต้องรอลุ้นรอติดตามดูตอนต่อไปนะครับต้นนี้เมื่อเขาโตขึ้นผมก็คาดหวังว่า จะให้เป็นต้นพันธุ์ที่จะมาทำการขยายนะครับ ในโอกาสถัดไปนะครับนี่ครับ เห็นแล้วชื่นใจเลยพี่น้องครับ ความสุขของต้นคนปลูกต้นไม้นะครับ พอปลูกแล้วนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกมันมีความเจริญงอกงามมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ ต้นไม้ทุกชนิดดีทุกอย่างนะครับ ผมยังนึกไม่ออกว่ามีต้นไม้ชนิดไหนที่ปลูกแล้วสร้างปัญหานะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีต้นไม้ชนิดไหนที่ปลูกแล้วมีปัญหาลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้ดูหน่อยว่ามีต้นไม้อะไร และผมจะได้ไปศึกษาดูว่าปัญหาของเขาคืออะไรนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาติดตามดูนะครับ พัฒนาการของต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ปลูกแล้วเป็นแบบนี้มีความสุขแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ